การปักหมุด Google Maps ผ่านแพลตฟอร์ม Google Business Profile หรือชื่อเดิม Google My Business ในปี 2022 นี้นะผม ระบบได้เพิ่มความเข้มงวดมากขึ้น โดยการเพิ่มวิธีการยืนยันธุรกิจผ่านช่องทางวิดีโอนะครับ หรือการบันทึกวิดีโอหน้าร้านจริง เพื่อยืนยันได้ว่าธุรกิจของคุณนั้นมีตัวตนจริง สามารถถ่ายรูปหน้าร้าน ถ่ายรูปภายในร้านและถ่ายการจัดการภายในร้านได้นะครับผม แต่หลาย ๆ ท่านก็จะติดปัญหาว่าไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง ไม่รู้ว่า 3 จุดสำคัญที่ต้องถ่ายคืออะไรบ้างนะครับผม เนื้อหาบางส่วนในคลิปนี้นะผมได้ตัดออกมาให้ดูกัน โดยเป็นเนื้อหาที่อยู่ในคอร์สออนไลน์ สอนปักหมุด Google My Business ที่ผมได้ทำเอาไว้นะผม ไปรับชมคลิปได้เลยครับ โมดูล 3.4 สาธิตการยืนยันธุรกิจด้วยวิดีโอ และการแก้ปัญหาบั๊กตอนอัปโหลด สำหรับโมดูลตัวนี้นะผมเป็นการสาธิตวิธีการ Verify แบบใหม่ที่เพิ่งมีในปี 2022 นี้นะครับ ก็คือการถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อ Verify ธุรกิจของเรานะครับ วิธีการนี้เพิ่งมีปีนี้เลยนะผม แล้วก็เป็นการตรวจสอบที่ค่อนข้างเข้มงวดมากของ Google ความหมายคือตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย Google เข้มงวดสูงมากในการตรวจสอบว่าธุรกิจไหนมีหน้าร้านจริง มีตัวตนจริง คุณควรจะต้องถ่ายวิดีโอได้ ซึ่ง ใครก็ตามที่ทำหมุดปักใหม่ แล้วได้รับการให้ Verify หรือยืนยันหมุดผ่านวิดีโอถ่ายทำเพื่อยืนยันตัวตนนะครับผม ให้ทำตามสเต็ปดังนี้เลยนะครับผม พอดีเนี่ยผมมีงานลูกค้าเจ้าหนึ่งที่ต้องทำปักหมุดให้กับเขาเป็นงานจ้างนะครับผม แล้วก็ต้องทำงานสิ่งนี้ ผมก็เลยมาขออธิบาย สาธิตวิธีการ Verify ผ่านวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมต้องให้ทำตามนี้นะครับผม ก่อนจะทำการ Verify เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องศึกษาวางแผนการบันทึกวิดีโอก่อนนะครับผม โดยที่คุณจะต้องถ่าย 3 สิ่งเนี้ยเป็นหลักเลยนะผม อันคลิปนี้อาจจะไม่พูด detail มาก เพราะว่าได้อธิบายไปแล้วใน 3.3 นะผม สามารถกลับไปดูในโมดูลที่แล้วได้นะผม แต่ให้คุณรู้ไว้ว่าสิ่งที่จะต้องถ่ายบันทึกวิดีโอต่อเนื่อง 1 รายการเนี่ย 1 คลิปเนี่ย คุณจะจำเป็นจะต้องถ่ายให้เห็นอันดับที่ 1 เลยนะครับผม ป้ายชื่อหน้าร้านให้เห็นชื่อธุรกิจชื่อถนนธุรกิจข้างเคียง พื้นที่รอบข้างของหน้าร้านคุณอย่างชัดเจน อันที่ 1 นะครับ 2 นะครับผมธุรกิจหรืออุปกรณ์ ความหมายคือบันทึกการดำเนินงาน เช่น สินค้าพร้อมจำหน่าย อุปกรณ์ที่มีแบรนด์สื่อการตลาด หรือเครื่องมือที่ใช้ในการบริการลูกค้า ความหมายคือคุณขายอะไรอยู่ ถ่ายให้เห็นสิ่งนั้น ถ่ายเข้าไปในสถานที่ เช่นร้านอาหาร ถ่ายให้เห็นโต๊ะอาหาร ถ่ายให้เห็นผู้คนกำลังนั่งทานอาหารอยู่ประมาณนี้นะครับผม 3 นะครับ หลักฐานการจัดการ บันทึกการเข้าถึงอุปกรณ์หรือพื้นที่สำหรับพนักงานเท่านั้น เช่น จุดขาย ห้องครัว ห้องเก็บของ เอกสารทางธุรกิจที่ไม่มีความละเอียดอ่อน หรือใช้กุญแจเปิดสถานที่เพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณนั้นได้รับสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนของธุรกิจจริงๆ เช่น ห้องบางห้อง เช่นห้องเก็บของ ห้องสต็อกสินค้า ซึ่ง ต้องเป็นพนักงานเท่านั้น หรือเป็นเจ้าของเท่านั้นที่จะเข้าไปในห้องนั้นได้ถูกต้องไหมครับ หรือบางเจ้าผมเคยเจอว่าเขาจะให้ถ่าย โต๊ะแคชเชียร์ตู้ลิ้นชักเก็บเงินนะครับผมก็คือถ่ายให้เห็นว่าเรามีการให้รับเงิน ชำระเงินด้วยวิธีไหนบ้าง แล้วก็ถ่ายวิธีการ ตู้เก็บเงิน อันนั้นไว้ด้วยก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วก็คือ ไปที่ Business Profile บนมือถือนะครับผม แล้วก็กดแตะบันทึก VO แล้วก็เริ่มถ่ายตาม 3 หมวดหมู่นี้ที่เล่าไปนะผมทำตามขั้นตอนเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย แล้วเราก็ค่อยอัปโหลด VO นะผม เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการจริงที่ไปทำให้กับลูกค้าเจ้าหนึ่งแล้วก็สำเร็จมาแล้วนะผมเอามาให้ดูกัน อันนี้นะผมคร่าวๆก็คือเหมือน โมดูล 3.3 เคยเล่าไว้ว่า คุณต้องถ่ายหน้าร้านให้เห็นมีชื่อป้ายหน้าร้านชัดเจน มีโลโก้ มีบ้านเลขที่นะครับผม เสร็จแล้วอันที่ 2 เดินเข้าไปในร้าน สมมติเป็นร้านอาหารเนี่ย ก็คือถ่ายโต๊ะอาหารถ่ายต่างๆ ให้มันเห็นว่า อาณาบริเวณภายในร้านเป็นยังไงบ้าง และข้อที่ 3 คือถ่ายส่วนที่เป็นเจ้าของร้านหรือพนักงานเท่านั้นเข้าถึงได้ เช่น ตู้แคชเชียร์เก็บเงินนะผม ห้องครัว ห้องสต็อกสินค้า ห้องโกดังสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการถ่ายทำจริงกันครับ พอเข้ามาที่เบราว์เซอร์ของมือถือนะผมอยู่หน้าร้านละ ผมก็กด ปุ่มเริ่มยืนยันเลยนะครับผม แล้วอีกแป๊บนึงมันจะขึ้นคำว่า start recording แล้วกดปุ่ม start recording แล้วก็เริ่มทำการยืนยัน มันจะขออนุญาตเข้าถึงกล้อง อนุญาตเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ก็คือกดตามนั้นเลยนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับเริ่มถ่ายละนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมก็จะเริ่มถ่ายที่บริเวณหน้าร้านก่อน อันดับแรกให้เห็นป้ายชื่อร้านนะครับ เห็นโลโก้ของร้านนะ มีป้ายตั้งอยู่ก็เดินเข้าไปถ่ายนะผม ซูมเข้าไปตรงกล่องไปรษณีย์ซึ่งมันจะมีบ้านเลขที่อยู่ ผมก็ถ่ายบ้านเลขที่ให้มันเห็นชัดๆนะครับผม เงยหน้าขึ้นไปนิดนึงอ่ะมีบ้านเลขที่มีโลโก้ของร้านอยู่ก็ถ่ายให้เห็นติดข้างซ้ายมือขวามือ ถอยหลังไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้เห็นหน้าร้านเต็มๆว่าร้านค้าเนี่ยตั้งอยู่ยังไงบ้างนะครับผม เสร็จแล้วอ่ะจบส่วนที่ 1 แล้วนะครับ ผมเดินเข้าไปส่วนที่ 2 คือถ่ายภายในร้าน อย่างร้านนี้เป็นร้านขายเสื้อยืดนะครับ ก็คือเดินเข้าไปในร้านแล้วก็ถ่ายราว ตากเสื้อที่แขวนโชว์อยู่เป็น display ของร้านนะครับผมก็ให้เห็นว่านี้นะคือร้านขายเสื้อผ้าขายเสื้อยืด มีสินค้าแขวนอยู่ยังไงบ้าง เสร็จแล้วถ่ายส่วนที่ 2ปั๊บก็เดินไปส่วนที่ 3 ส่วนที่ 3 ก็คือถ่ายส่วนของการจัดการนะผมก็คือไปถ่ายตรงบริเวณตู้ลิ้นชักเก็บเงินว่านี่นะ ตู้ลิ้นชักเก็บเงิน ถ่ายให้เห็นว่าการมีการรับชำระเงินยังไงบ้าง มี QR code รับเงิน มี SCB นู่นนี่นั่น QR code รับชำระได้ก็ว่าไปนะครับผม แล้วก็ถ่ายให้เห็นเพื่อความชัวร์เนี่ยผมขออนุญาตเขาเข้าไปถ่ายโกดังชั้น 2 ด้วย ก็คือเป็นห้องเก็บสต็อกสินค้า สต็อกของเสื้อยืดนะผม ก็คือขอ ขึ้นไปถ่ายชั้น 2 ด้วย ซึ่งอันนี้ได้รับการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็พอเดินขึ้นไปชั้น 2 ปั๊บก็ ถ่ายลากยาวแล้วก็แพนกล้องไปให้เห็นว่านี่นะคือโกดังสินค้าเป็นสต็อกเสื้อของที่ร้านเป็นยังไงบ้าง ก็ถ่ายโดยใช้เวลาโดยประมาณนาทีครึ่งประมาณนี้ก็ถือว่าครบ3ส่วนแล้วกดหยุดนะกด finish นะครับผม มันจะขึ้นคำว่าเกือบเสร็จแล้วนะครับผมลากนิ้วขึ้นมานิดนึง มันจะมีคำว่าอัปโหลดวิดีโอก็คือกดอัปโหลดวิดีโอได้เลยครับ แล้วหลังจากการที่ถ่ายกด finish หยุดแล้วนะครับผม ระบบเนี่ยจะให้เราอัปโหลดใช่ไหมครับ คุณก็อัปโหลดขึ้นไปเลย พออัปโหลดเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็คือรอครับรอตรวจสอบประมาณ 5 วันทำการที่มันแจ้งมานะผม ถ้าคุณได้รับการยืนยัน มันจะมีการแจ้งเตือนมาให้คุณทราบอีกทีหนึ่ง หากเราไม่สามารถยืนยันธุรกิจผ่าน VO ปุ่มรับการยืนยันจะแสดงขึ้น คุณใช้ตัวเลือกการยืนยันอื่นได้ ความหมายคือถ้าสูตรวิธีการยืนยันด้วย VO เนี่ย Google มันทำแล้วไม่ work นะครับผมมันไม่ยอมรับเนี่ย เขาอาจจะสุ่มวิธีการยืนยันแบบอื่นมาให้คุณอีกทีหนึ่งนะครับผมคุณก็ลองดูว่า มันจะสุ่มวิธีอะไรให้นะครับผมตอนนี้บอกเลยว่าการยืนยันธุรกิจค่อนข้างจะซีเรียสมากนะครับผม อย่างธุรกิจนี้นะครับผมที่ผมถ่ายวิดีโอให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยระบบมันให้ยืนยันผ่านวิธีการ SMS ครับ ตอนแรกผมก็ดีใจมากเลยว่าเฮ้ยเจอวิธีง่ายไว้ให้ส่ง SMS มาก็กดรับ SMS มานะครับผมปรากฏว่าผ่านไปแค่ 2-3 วันนั่นเอง ระบบมันขึ้นมาว่าให้เรายืนยันใหม่ผ่านการถ่ายวิดีโอ ผมก็เลยออกเซ็งเลยต้องเสียเวลานัดเจ้าของร้านแล้วก็เข้าไปที่หน้าร้านถ่ายให้พอดีเป็นร้านที่อยู่ในกรุงเทพด้วยกัน ผมก็เลยสามารถเดินทางไปถ่ายให้เขาได้นะ แต่เนื่องจากวิธีถ่ายวิดีโอเนี่ยเป็นวิธีการใหม่มากของปีนี้นะผมคิดว่ามันยังมีบั๊กอยู่ค่อนข้างเยอะนะผมแล้วบั๊กตัวหนึ่งที่ผมเจอเลยก็คือนี่ครับ ตอนที่ถ่ายทำจนเสร็จแล้วเนี่ยมันเจอปัญหาที่ว่า อัปโหลดวิดีโอไม่ได้ครับ มันจะขึ้นหน้าจอประมาณอย่างนี้คือเวลากดถ่ายหยุด finish เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะให้เราอัปโหลดวิดีโอได้จะมีปุ่มอัปโหลดวิดีโอพอกดปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นว่า Error อย่างเงี้ยครับผมมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นวิดีโอไม่สามารถอัปโหลดได้นะครับผมแล้วผมกดย้ำแล้วย้ำเล่ากี่ครั้งกี่ครั้ง40 ครั้งก็ไม่ได้ จนต้องมาทยอยถ่ายอีก 3 รอบ 4 รอบก็ยังไม่ได้ สุดท้ายผมเลยหาวิธีการแก้ไขเป็นดังนี้ครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาคล้ายๆกันนี้นะผมดูคลิปนี้ต่อได้เลยนะครับผมส่วนใครไม่มีปัญหาเรื่องการอัปโหลดนะผมปิดคลิปได้เลยนะครับผม สำหรับคนที่มีปัญหาว่าอัปโหลดไม่ผ่านขึ้น Error นะครับผมวิธีแก้ไขให้ทำดังนี้ครับผมให้คุณนะทำการบันทึกหน้าจอ Screen Capture หรือ Screen Recorder นะครับผมซึ่งสามารถทำได้ทั้งบน มือถือ iPhone แล้วก็ Android ทุกเครื่องทำได้นะครับผมให้อัดหน้าจอตอนที่ถ่ายวิดีโอและมีปัญหาว่ามันอัปโหลดไม่ได้อย่างเมื่อกี้นะครับผม แล้วเซฟเป็นไฟล์วิดีโอออกมานะครับผมเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการกรอกแบบฟอร์ม เพื่อขอความช่วยเหลือจาก Google อีกทีหนึ่งนะครับผม เมื่อได้เซฟไฟล์อันเมื่อกี้แล้วนะผมแนะนำให้พอเซฟผ่านมือถือใช่ไหมครับ ให้เอาไฟล์นั้นน่ะเอามาลงคอมพิวเตอร์ของคุณให้ได้ งานนี้ต้องทำผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผม แล้วก็แนะนำให้ zip ไฟล์ได้ zip เป็นไฟล์ .zip นะครับผมให้ได้ แล้วค่อยกรอกแบบฟอร์มเพื่อขอ support จากที่เคยสอนในโมดูล 3.2 นะผม วิธีการขอ support Google ทุกอย่างเนี่ย ระบบมันจะให้เป็น pattern เดียวกัน คือมันจะไม่มีระบบให้เราโทรศัพท์ไปร้องเรียนมีปัญหานู่นนี่นั่นไม่มีนะครับ Google เป็นระบบว่ามีปัญหาอะไรให้กรอกแบบฟอร์ม และแจ้ง topic เรื่องหัวข้อที่จะปัญหาของเราไปให้เขาดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างนี้ครับ ตอนที่ผมถ่ายเนี่ยปัญหาที่เจอเลยก็คือ พอเราถ่ายจนจบละเสร็จแล้วนะครับผมนะถ่าย ส่วนของโกดังสต็อกสินค้าเสร็จแล้วปั๊บใช่ไหมครับกดปิด กดหยุดวิดีโอ มันจะมีปุ่มขึ้นมาว่าให้เราอัปโหลดวิดีโอนะปุ่มตรงนี้นะผมพอกดอัปโหลดวิดีโอปั๊บเนี่ย มันก็ขึ้น error อย่างนี้เลยนะครับผมก็คือไม่สามารถอัปโหลดได้ ก็กดลองอีกทีลองอีกทีลองอีกที3หน4หนก็ไม่ได้ก็ error ตลอดนะผมก็งงมากเลยว่าเป็นอะไรวะก็ลองลองใหม่ลองใหม่ลองกดใหม่กดใหม่ ปรากฏว่ามันก็ยัง error อยู่กดไปครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ก็ยัง error อยู่ตลอดเวลา ผมก็เลยงงว่าเออทำอะไรไม่ได้แหละ ก็เลยใช้วิธีว่าโอเค capture หน้าจอเนี้ยเก็บเอาไว้เลยดีกว่า เพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานในการขอ support จากทีมงานทีหนึ่งนะครับเนื้อหาหลังจากนี้นะผมขอสงวนลิขสิทธิ์ให้กับผู้ที่เรียนออนไลน์เท่านั้นนะครับผมสามารถติดตามชมคลิปเต็มๆ เนื้อหาการแก้ปัญหาและ detail ต่างๆ ของคอร์สออนไลน์ได้บน Facebook Group กลุ่มปิดนะครับผมที่เป็นคอร์สออนไลน์ที่เราจะทำขึ้นมา detail รายละเอียดเราจะใส่ไว้ด้านล่างของใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ